สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของปาร์เกอร์แดนและลินที่ได้ออกเดินทางมาเล่นสกีด้วยกันแดนกับปาร์เกอร์นั้นเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันแต่ดูเหมือนว่าลินจะไม่ค่อยชอบใจเธอเท่าไหร่เขารู้สึกในใจว่านี่เป็นทริปส่วนตัวระหว่างเขากับเพื่อนและการมาปรากฏตัวของปาร์เกอร์ก็ทำให้พวกเขาไม่สนิทกันเหมือนเดิมปาร์เกอร์ได้ใช้มารยาหญิงของเธอขอซื้อตั๋วในราคาที่ถูกลงและทำให้ทั้ง3คนได้ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าลินนั้นพยายามพูดจาจิกกัดปาร์เกอร์ไม่เลิกจนกระทั่งอยู่ๆกระเช้าไฟฟ้าก็เกิดขัดข้องขึ้นมาทุกคนต่างพากันงงว่านี่เกิดอะไรขึ้นลินจึงได้พยายามขยับกระเช้าเพื่อให้ปาร์เกอร์กลัวเขาตะโกนลงไปข้างล่างว่ากูจ่ายค่าตั๋วนะโว้ยรีบขยับเร็วในที่สุดกระเช้าก็ขยับและพาพวกเขาไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยปาร์เกอร์นั้นเธอเพิ่งจะเคยเล่นสกีเป็นครั้งแรกแดนจึงได้เอาหมวกกันกระแทกมาให้เธอใส่เอาไว้ป้องกันลินพยายามเข้าไปหลีสาวคนหนึ่งโดยการติดรองเท้าให้เธอก่อนที่ไบอันแฟนของเธอจะเดินเข้ามาเอาเรื่องเขาไบอันได้ผลักอกลินให้ถอยออกไปซึ่งลินก็พยายามแก้ต่างว่าเขาก็แค่อยากจะช่วยเท่านั้นแชนนอนสาวสวยได้บอกให้แฟนของเธอไปก่อนเลยมันไม่มีอะไรจริงๆก่อนที่ทั้ง3คนจะเริ่มเล่นสกีด้วยกันโดยที่ปาร์เกอร์นั้นลื่นลงไปตลอดทางและมีแดนคอยดูแลเธอไม่ห่างกายทำให้ลินเริ่มรู้สึกรำคาญในความงุ่นง่านของเธอหลังจากที่พวกเขาเลิกเล่นสกีและมากินข้าวลินจึงได้ชักชวนแดนออกไปเล่นสกีแบบจริงจังกันสักครั้งเขาบอกว่าเขารำคาญที่แดนต้องคอยดูแลปาร์เกอร์ก่อนที่ปาร์เกอร์จะเดินมาได้ยินพอดีเธอบอกกับแดนว่าเธอจะรออยู่ตรงนี้เชิญพวกนายทั้งคู่ไปเล่นกันให้หนำใจแต่แดนก็บอกว่าเขาไม่อยากทิ้งเธอไว้คนเดียวแล้วบังคับให้ปาร์เกอร์ไปด้วยกันกับเขาทั้ง3คนได้ย้อนกลับมาที่ลานสกีอีกครั้งลินได้เจอเข้ากับแชนนอนที่เพิ่งจะกลับมาจากการเล่นสกีเขาจึงเดินเข้าไปหลีแชนนอนอีกรอบแชนนอนจึงได้อ่อยลินโดยการบอกว่าจริงๆแล้วไบอันเป็นแค่แฟนเก่าของเธอลินจึงได้ตัดสินใจขอเบอร์เธอมาเอาไว้จะติดต่อกลับเมื่อทั้ง3คนเดินทางมาถึงกระเช้าปรากฏว่ามันกำลังจะมีพายุหิมะเข้ามาพวกเขาจึงจำเป็นต้องรีบเคลียร์นักท่องเที่ยวออกให้เร็วที่สุดคนดูแลกระเช้าได้บอกทั้ง3คนว่าเขาไม่อนุญาตให้ขึ้นไปแล้วแต่ทั้ง3คนก็พยายามตื้อโดยบอกว่าขอเป็นรอบสุดท้ายคนดูแลกระเช้าจึงยอมใจอ่อนให้พวกเขาขึ้นไปหลังจากนั้นพนักงานดูแลกระเช้าก็ถูกเจ้านายเรียกตัวเข้าไปพบเกี่ยวกับเรื่องพายุหิมะเขาจึงได้บอกเพื่อนร่วมงานว่าอย่าเพิ่งหยุดเครื่องจนกว่านักท่องเที่ยว3คนจะกลับลงมาแล้วระหว่างนี้ทั้ง3คนที่นั่งไปบนกระเช้าก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความมืดและความหนาวเย็นปาร์เกอร์ได้บ่นว่าเธอหิวจังเลยเธอบอกกับแดนว่าเธอยังไม่ได้กินอะไรรองท้องเพราะอาหารที่นั่นไม่อร่อยทั้ง3คนได้เห็นนักสกีสวนทางลงไป ก่อนที่พนักงานดูแลกระเช้าจะเห็นพวกเขาสวนทางลงมา พนักงานดูแลกระเช้าจึงได้ตัดสินใจหยุดเครื่อง ทันทีที่กระเช้าหยุดลินก็เริ่มเล่นมุกเดิม โดยการตะโกนลงไปข้างล่างว่าไปต่อสิวะ แต่ทว่าในตอนนี้กระเช้ากลับไม่เดินเครื่องอีกแล้ว และพวกเขาถูกทิ้งให้อยู่บนนั้นโดยปราศจากผู้คน หลังจากที่นั่งรอมาหลายนาที พวกเขาจึงได้ชวนกันพูดคุยเพื่อคั่นเวลา แดนได้พูดเปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความตาย เขาถามทุกคนว่าตายแบบไหนสยองที่สุด โดยส่วนตัวแล้วเขาคิดว่าถูกฉลามกัดน่าจะตายทรมาน ลองคิดดูเล่นๆว่าเราถูกฉลามลุมถึง แล้วฉีกกระชากเนื้อของเราออกไปทั้งเป็น กว่าที่เราจะขาดใจตายเราคงทรมานน่าดู ปาร์เกอร์ก็เลยยอมรับสารภาพว่าเธอเป็นโรคกลัวความสูง การตกลงไปตายจากที่สูงน่าจะเป็นเรื่องที่ทรมานมากๆ ทางด้านเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านล่างเริ่มดับไฟไปทีละโซน จนความมืดมิดเริ่มปกคลุมทั่วบริเวณ ปาร์เกอร์เริ่มโวยวายออกมาว่าสงสัยเจ้าหน้าที่จะลืมว่าเราอยู่บนนี้ ส่วนลินก็พยายามตะโกนเสียงดังว่าเดินเครื่องกูหนาวนะโว้ย ไม่นานหลังจากนั้นปาร์เกอร์ก็เริ่มร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว เธอบอกกับพวกเขาว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ กว่าที่ที่นี่จะเปิดให้เล่นสกีอีกครั้งต้องเป็นวันศุกร์นู่น พวกเราทำอะไรไม่ได้อีกแล้วและจะต้องแข็งตายอยู่บนนี้ ไม่นานหลังจากนั้นลมพายุก็ได้พัดเข้ามา และมันได้นำความหนาวเย็นมาเยือนพวกเขาด้วย ปาร์เกอร์และลินปวดฉี่มากๆ เธอบอกว่าเธอจะอั้นไม่ไหวแล้ว แต่ทว่าลินนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร เขายกที่กั้นเหล็กขึ้นและปลดทุกข์อย่างสบายใจ ตอนนี้หิมะเริ่มตกมาแบบต่อเนื่อง ทั้งปาร์เกอร์และลินจึงได้พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ ก่อนที่ทั้งสามคนจะต้องมานั่งทนหนาวเพราะไม่มีใครได้ยินเสียงพวกเขา ไม่นานหลังจากนั้นพวกเจ้าหน้าที่ก็ขับรถมาเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย ทุกคนจึงได้พยายามตะโกนเสียงดังและปาของเข้าใส่ แต่ทว่าพวกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ยินเสียงพวกเขาและขับรถออกไป จึงทำให้ทั้งสามคนต้องนั่งทนความหนาวเหน็บต่อไปเรื่อยๆ หิมะเริ่มกัดใบหน้าของพวกเขาแต่ละคน แดนจึงได้เสนอว่าจะต้องมีใครสักคนโดดลงไปที่ข้างล่าง ปาร์เกอร์เริ่มร้องไห้อีกครั้งและบอกว่าเธอไม่อยากหนาวตายอยู่บนนี้ แถมเธอยังเผลอทำถุงมือหล่นไปที่ข้างล่าง แดนจึงได้บอกทุกคนว่าเขาจะกระโดดลงไปเองเพื่อไปตามคนมาช่วย ถ้าช้ากว่านี้มีหวังพวกเราได้แข็งตายอยู่บนนี้แน่ๆ ทั้งปาร์เกอร์และลินพยายามจะห้ามแดนเอาไว้ โดยเตือนแดนว่าที่นี่มันสูงเกินไป ซึ่งหากจะคาดคะเนด้วยสายตาน่าจะราวๆ50 ฟุต แต่แดนก็มั่นใจว่าไม่เป็นอะไร เพราะเขาเชื่อว่าหิมะที่หนาจะช่วยรองรับแรงกระแทก แดนได้จูบลาปาร์เกอร์แล้วบอกกับเธอว่าเขาจะกลับมาช่วยเธอ ก่อนที่เขาจะมองไปข้างล่างด้วยความหวาดกลัวและตัดสินใจกระโดดลงมา เนื่องจากความสูงที่มันมากเกินไปจึงทำให้แดนขาหักทันทีที่ถึงพื้น กระดูกได้แทงทะลุหน้าแข้งของแดนออกมา ปาร์เกอร์จึงได้ตะโกนถามแดนว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า เธอตัดสินใจจะกระโดดตามแดนลงไป แดนจึงได้ตะโกนบอกว่าอย่าโดดนะ ในตอนนี้แดนขาหักและเสียเลือดมากๆ ทั้งปาร์เกอร์และลินได้โยนผ้าพันคอของพวกเขาลงไปให้แดนเพื่อให้เขาห้ามเลือดเอาไว้ แดนพยายามเอื้อมตัวไปคว้าผ้าพันคอ เขาสามารถคว้ามาได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดทรมานอย่างถึงที่สุด ทางด้านของลินเขาก็คิดแผนการออก เขาบอกว่าเขาจะต้องปีนไปที่เสาเคเบิล เพราะที่นั่นน่าจะมีบันไดที่ไต่ลงไปได้แน่ๆ ปาร์เกอร์จะได้แย้งว่าสายเคเบิลที่มีน้ำแข็งเกาะ ก็แทบจะไม่แตกต่างอะไรไปจากใบมีดโกน ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเสียงของหมาป่าเจ้าถิ่น แดนที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับสติแตก เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเหมือนกับคนบ้า ก่อนที่ปาร์เกอร์กับลินจะปลอบใจเขาว่าหมาป่านั้นเป็นสัตว์ปอดแหก แค่ขู่มันหน่อยมันก็รีบเผ่นหนีหางจุกตูดแล้ว ทันใดนั้นหมาป่าตัวหนึ่งก็ได้โผล่มาตรงหน้าแดน มันเห่าขู่ใส่เขาหมายที่จะทำร้าย ทำให้แดนนั้นถึงกับตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก ปาร์เกอร์ได้พยายามปาแผ่นปอดใส่มันจนทำให้มันหนีไป ทางด้านของลินก็ได้ยืนขึ้นมาบนกระเช้า และเริ่มไต่สายเคเบิลไปช้าๆ ซึ่งมันก็เป็นไปอย่างที่ปาร์เกอร์ว่าเอาไว้ สายเคเบิลที่ถูกน้ำแข็งเกาะพวกนี้มันคมมากๆ และเริ่มบาดเข้าไปในถุงมือของลิน สักพักลินเขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เขาจึงรีบไต่กลับเข้ามาที่กระเช้า เขาจับหน้าปาร์เกอร์เอาไว้เพื่อไม่ให้เธอมองลงไปที่ข้างล่าง ตอนนี้หมาป่าตัวนั้นได้กลับมาพร้อมกับฝูงของมัน พวกมันได้ทำท่ามาล้อมแดนเอาไว้ แดนจึงได้ตะโกนบอกปาร์เกอร์ว่าห้ามมองลงมานะ พวกฝูงหมาป่าเริ่มผลัดกันจู่โจมใส่แดน ทำให้แดนส่งเสียงร้องออกมาอย่างโหยหวน มันได้ฉีกกระชากร่างกายของเขาทั้งเป็นทั้งตับไตไส้พุง ทำให้ปาร์เกอร์นั้นถึงกับร้องไห้ออกมาที่ช่วยอะไรแดนไม่ได้ หลังจากที่ฝูงหมาป่าอิ่มหนำกับแดนแล้ว พวกมันก็ได้พากันวิ่งจากไป และปล่อยให้ปาร์เกอร์กับลินนั่งร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลังอยู่ข้างบน ทั้งสองคนได้นั่งทนหนาวอยู่อย่างนั้น โดยที่มือของลินถูกสายเคเบิลบาดจนเป็นแผลเวอะหวะ ปาร์เกอร์ได้โทษลินว่าทำไมเขาไม่ช่วยเพื่อน อย่างน้อยก็น่าจะห้ามแดนให้มากกว่านี้ ทำไมคนที่ตกลงไปเป็นแดนไม่ใช่ลิน ลินก็เลยพูดสวนว่าถ้าพวกเราไม่มัวแต่เสียเวลากับเด็กหัดเล่นสกี ป่านนี้พวกเราคงได้เล่นสกีกันและกลับบ้านไปแล้ว เธอรู้ตัวไหมว่าเธอพยายามแทรกเข้ามาระหว่างกิจกรรมของพวกเรา เธอนั่นแหละที่เป็นสาเหตุที่ทำให้แดนต้องตายรู้เอาไว้ซะด้วย หลังจากนั้นปาร์เกอร์ก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจและโผล่เข้าไปกอดลิน เธอบอกกับลินว่าเธอขอโทษ ลินก็เลยบอกว่าเขาก็ขอโทษเหมือนกัน ทั้งคู่ได้กอดกันเพื่อช่วยคลายความหนาว ภาพได้ตัดมาที่รุ่งเช้าในขณะที่ทั้งสองคนเผลอหลับไป เนื้อตัวของทั้งคู่เต็มไปด้วยหิมะที่มาเกาะ ที่ซวยกว่านั้นคือมือของปาร์เกอร์ที่ถูกน้ำแข็งกัด มันได้ดูดติดเข้าไปกับราวเหล็กกั้น เธอตกใจมากและพยายามดึงออกมาด้วยความเจ็บปวด จนท้ายที่สุดแล้วก็สามารถหลุดออกมาได้ แต่ผิวหนังบางส่วนของเธอก็หลุดติดไปกับราว เธอซ่อนมือที่เป็นแผลเอาไว้ก่อนที่ลินจะสะดุ้งตัวตื่นขึ้น เขาบอกกับปาร์เกอร์ว่าหน้าของเธอถูกหิมะกัดจนเป็นแผลหมดแล้ว ปาร์เกอร์ก็เลยบอกลินว่าหน้าเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ทั้งสองคนยังคงมีความหวังที่จะมีคนมาช่วย พวกเขานั่งรอต่อไปเรื่อยๆอีกหลายชั่วโมง ก่อนที่ปาร์เกอร์จะบอกว่าเธออั้นฉี่ไม่ไหวแล้ว เธอปล่อยฉี่ออกมาในขณะที่ลินเผลอหลับไป หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแดน พวกเขารู้สึกเสียใจกับการจากไปของแดน และรู้สึกอาลัยเขาด้วยความคิดถึง ลินนั้นตั้งใจจะไต่สายเคเบิลอีกครั้ง แต่ในระหว่างที่เขายืนขึ้นน็อตของกระเช้าก็ได้หลุด จึงทำให้กระเช้าเริ่มเอียง ลินได้บอกให้ปาร์เกอร์อยู่นิ่งๆเอาไว้ ก่อนที่เขาจะเริ่มไต่ไปตามสายเคเบิล ทันทีที่ฝูงหมาป่าได้เห็นลิน มันก็รีบพากันวิ่งออกมาเพื่อรอเหยื่อรายใหม่ ลินได้ฝืนความเจ็บปวดและพยายามไต่สายเคเบิลไป จนกระทั่งข้ามไปที่กระเช้าอีกฝั่งหนึ่งได้ ลินได้ตะโกนให้ปาร์เกอร์ขว้างไม้ให้เขา เพื่อให้เขาใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวจากหมาป่า แต่ทว่าปาร์เกอร์นั้นก็ขว้างไม้พลาด ลินได้รวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายไต่สายเคเบิลอีกครั้ง จนกระทั่งเขามาถึงเสาเคเบิลได้สำเร็จ ลินค่อยๆไต่ลงมาที่ด้านล่างแล้วหยิบไม้ ก่อนที่หมาป่าจะพุ่งเข้ามาโจมตีเขาโดยที่ไม่ทันตั้งตัว ลินพยายามยื้อกับมันสุดแรงแต่ก็คว้าไม้ได้สำเร็จ โดยมีฝูงหมาป่ากำลังจดๆจ้องๆเขา ลินพยายามกวัดแกว่งไม้ไปรอบๆเพื่อป้องกันฝูงหมาป่า เขาได้ใส่รองเท้าสกีและไถลตัวไปตามทาง โดยรับปากกับปาร์เกอร์ว่าเขาจะไปตามคนมาช่วย ปาร์เกอร์ยังคงนั่งรอความช่วยเหลือจากลินหลายชั่วโมง เธอรอจนกระทั่งมาถึงเช้าอีกวัน แต่ลินก็ยังไม่มา ในตอนนี้ปาร์เกอร์เริ่มกระวนกระวายใจและร้องไห้ออกมา น็อตที่ยึดกับกระเช้าเริ่มคลายตัว เธอจึงได้ตัดสินใจที่จะปีนออกจากกระเช้า แต่ไม่นานหลังจากนั้นน็อตก็กระเด็นหลุดออกมา จึงทำให้กระเช้าของปาร์เกอร์ถูกเหวี่ยงจนทำให้สายเคเบิลขาด ปาร์เกอร์ได้ตัดสินใจปล่อยมือลงมาจากกระเช้า แล้วทำให้เธอหล่นลงมาที่ข้างล่าง กระเช้าลอยฟ้าได้ร่วงตามเธอลงมาและทับขาของเธอจนได้รับบาดเจ็บ เธอค่อยๆสไลด์ตัวลงไปตามหิมะ จนได้เจอเข้ากับกองเลือดกองใหม่ มีหมาป่าตัวหนึ่งมายืนจ้องหน้าเธอเอาไว้ ก่อนที่มันจะเดินจากไปโดยที่ไม่สนใจปาร์เกอร์ เพราะว่าฝูงของมันได้อาหารแล้ว ลินนั้นหนีพวกมันไปไม่รอดและถูกหมาป่ากัดตาย ปาร์เกอร์ได้ไถลตัวต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงถนนที่มีรถผ่านไปผ่านมา ซึ่งเธอก็พยายามโบกมือร้องให้คนช่วย แต่รถคันนั้นก็ขับผ่านหน้าเธอไปโดยที่ไม่ทันสังเกต ในขณะที่ปาร์เกอร์กำลังจะหมดแรงเฮือกสุดท้าย ได้มีรถอีกคันขับผ่านทางมาพอดี รถคันนั้นได้จอดให้การช่วยเหลือเธอและพาตัวเธอไปส่งโรงพยาบาล ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังระทึกขวัญฟอร์มเล็กที่มีตัวแสดงไม่กี่คน และเล่นกันอยู่ในสถานที่เดียวอย่างกระเช้าลอยฟ้า แต่ทว่ากลับน่ากลัวและกดดันมากๆ ทั้งความสูงของมันและสภาพความหนาวเย็นของอากาศ อีกทั้งที่ด้านล่างยังมีฝูงหมาป่ารออยู่ จากแค่ความประมาทเพียงเล็กน้อยจึงทำให้สองชีวิต ต้องเอาชีวิตไปทิ้งเป็นเหยื่อของฝูงหมาป่า ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Frozen